สวัสดีครับ วันนี้ช่องครูอุ้มจะพามาดูปูนะครับ ซึ่งเราทดลองปล่อยชุดทดลองเลี้ยงไปได้1วัน ซึ่งบ่อนี้จะมีขนาดใหญ่นะครับ ไม่รู้ว่าปูที่ปล่อยลงไปทั้งหมด15คู่ไปอยู่ที่ไหนบ้างแล้วนะครับ ครูอุ้มจะพามาตามหาปูครับ ดูว่าปูไปอยู่ไหนบ้างนะครับ บ่อนี้ กว้างมากนะครับ ขนาด4 คูณ 7 เมตร ครับ ไม่รู้ไปหลบอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ บางส่วนน่าจะอยู่ในนี้บ้าง ตรงนี้จะเป็นปูนนะครับ พอให้น้ำได้ขังนะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ไหมนะครับ ทั้งหมด30ตัว15คู่นะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ตัวหนึ่งมาหลบอยู่ตรงนี้ครับนี่ นี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ คือเราปล่อยเขาไปตามธรรมชาติเลยนะครับ เจอแล้ว2ตัวครับ ลองดูตรงนี้บ้างครับปึ๊บ ไม่มี มี1ตัวครับ เขาจะหลบอยู่นะครับ ใต้กระเบื้องที่เรา เตรียมไว้ให้เขา ลองดู ฟึบ โอ้ ตรงนี้1ตัว2ตัว เขาหลบอยู่ตรงนี้ครับ ดูแผ่นนี้บ้าง แผ่นที่2ครับ โอ้ ตรงนี้มี3ตัวครับเนี่ย เขาก็อยู่ของเขาตามธรรมชาตินะครับ เป็นบ่อที่เราเตรียมไว้ให้เขา นี่ครับ ไปแล้ว1ตัว ตัวนึงอยู่ข้างๆครับนี่ เห็นไหมเนาะ นี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง นะครับ ซึ่งจะเห็นว่า ปูนี่ สังเกตพฤติกรรมของมันคือเขาจะชอบหลบ อยู่ ในที่ที่เราเตรียมไว้ให้นะครับ ตอนกลางวันเขาจะพักผ่อน ส่วนตอนกลางคืนเขาจะ ออก หากินนะครับ ยังไงครูอุ้มก็ฝากกดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามศึกษาพฤติกรรมของปูนาไปพร้อมกัน นะครับ จะได้เรียนรู้ พฤติกรรมของเขาไปพร้อมกัน นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า สวัสดีครับ